สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เล็กจะมาปลูกหอมนะคะ หอมแบ่งได้แช่ไว้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ จะปลูกลงในกะละมัง กะละมังเจาะก้นให้มีรูนะทุกคน เพื่อนๆก็พรวนดินก่อนนะคะ พรวนดินก่อนให้ดินร่วนซุย เพราะว่าหอมเขาจะลงหัวนะคะ คือหัวมันจะใหญ่ ถ้าดินเราร่วนซุยดี เป็นดินหมักนะทุกคน มีแกลบ มีใบไม้ แล้วก็เล็กจะใส่กากมันนะคะ ผสมกับโดโลไมต์ลงไปด้วย เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยค่ะ เราพรวนดินให้ซุย ให้ร่วนซุยนะคะ ก่อนปลูก แล้วก็เราก็ได้นำหอมแบ่งมาเนาะ เอาน้ำ ผ้าชุ่มน้ำนะคะ นี่ แล้วก็ เนี่ย หัวเล็กๆเนี่ย ปลูกดีนะคะ เนี่ยให้แยกออก ไอ้ที่เห็นเล็กๆก็คือแยกออกนะคะ เนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ย มันจะได้คือหลายหัวเลยนะทุกคน 4-5 หัวแบ่งออกมานะคะ เขาเรียกหอมแบ่ง ให้มันมีราก เนี่ยค่ะ เราก็จะปลูกได้ โอเค เดี๋ยวเราจะ ก่อนที่จะปลูกหอมนะคะ แช่น้ำไว้ประมาณ 2-3 วันนะทุกคนที่เกิดรากเมื่อกี้ อันนี้เป็นกากมันนะคะ เม็ดสีดำ กากมันผสมกับโดโลไมต์ ปรับปรุงดินเราจะโรยลงไป เนี่ยค่ะ หอมก็จะสวยค่ะทุกคน ใช้น้ำหมักรดนะคะ ก็ได้ หรือใครจะใส่ปุ๋ยคอก หลังจากที่หอมขึ้นประมาณ 15 วันนะ แล้วก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้หมูอย่างเงี้ยค่ะ หอมจะชอบมาก ใส่ครั้งสองครั้งก็พอเลยเนาะ จากนั้นเราก็จะปลูกค่ะ จิ้มลงไปก่อนนำร่องนะคะ เราจะปลูก อันนี้เล็กจะปลูกกินใบด้วยนะ จะถี่นิดนึงนะคะ เราก็มาร์กไว้ก่อน ถี่นิดนึง เว้นระยะให้ด้วย เพราะว่าเขาจะแตกกอค่ะ ที่มีรากก็กดลงไปเลย เนี่ย เริ่มที่จะรากทะลุผ้าแล้วนะคะ นี่ จากนั้นเล็กจะหาแหนมากลบนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันอยู่กลางแดด เราจะบังไว้เพราะว่าเราไม่มีฟาง ใครมีเศษหญ้าก็เอาเศษหญ้ามาคลุมนะคะ แต่ว่าเล็กมีแหน นี่ ก็ปลูกตามนี้เลยค่ะ ง่ายๆเลย นะจ๊ะ พอแล้ว อันนี้เป็นต้นเดิมนะคะ ต้นเดิมน่าจะเป็นหอมแดงที่กินไม่หมดก็เลยเอามาไว้นะคะ นี่ก็เหมือนกัน เนี่ยเล็กเอามาลงไว้ก่อนนะนี้ละ ให้มันเกิด อยากเกิดก็ให้เกิด อันนี้ได้อีกเยอะนะคะ ได้อีกแปลงหนึ่งเลย แล้วก็มันจะขยายนะ เหมือนปีที่แล้วเล็กปลูกนะคะ ก็ได้หอมมาปลูกในปีนี้ แล้วก็ได้กินทั้งปีนะทุกคน ปลูกไว้เลยค่ะ ปลูกได้เลยในช่วงนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปเก็บแหนนะคะ เมื่อวานเก็บไปแล้วจากตรงนี้นะคะ เอาไปใส่มะเขือ วันนี้รอให้ขยาย และเราจะไปเก็บตรงอ่างบัวค่ะ อันนี้เป็นบ่อซีเมนต์ เดี๋ยวขอเด็ดนิดนึง เห็นเหลืองๆไม่ได้ต้องเด็ดออก ดอกสวยมากนะทุกคน โอเค เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาไปเก็บแหนก่อน นี่จ้า สวยมาก เดี๋ยวเราจะเอาไปโรยสดๆเลยนะคะ เก็บแล้วก็เหลือไว้ด้วยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นสาหร่ายเก็บไปได้เลยค่ะ มันจะกลายย่อยเป็นปุ๋ย เราจะโรยบางๆนะคะ นี่ โอเค ไปโรยกัน ทุกคน เดี๋ยวพอสายมาเนี่ยก็จะเหี่ยวๆลงนะคะ ตอนนี้ยังสดอยู่ใช้ได้เลยค่ะทุกคน เราจะใช้แหนคลุมแทนฟางนะคะ เพื่อไม่ให้แบบหอมโดนแดดมากเกินไป เฮงๆไม่ต้องอยากเข้ากล้องลูกหนูต้องเดินขอบๆนะ หนูอย่ามาเหยียบนี่ของแม่นะ ดูค่ะ อย่า อยากช่วยไปซะทุกเรื่อง เนี่ยค่ะ เรียบร้อยวิธีการปลูกหอมแบ่งของเรานะคะ อันนี้เล็กจะเอาไว้กินใบเนาะ ถ้ากินหัวก็คือจะปลูกลงแปลงดินนะคะ ส่วนอันนี้เห็นไหมเห็นไหมทุกคนดูตรงนี้ค่ะ ดูตรงนี้นะเนี่ย แบ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 หัว ถ้าเกิดมันมีแบ่งออกมาอย่างนี้นะคะ คือมันจะลงหัวหมดเลย อันนี้ 3 สวยมากๆเลยค่ะ นี่ เห็นไหมว่าข้างล่างเล็กก็ใส่กากมันโดโลไมต์นะคะ ที่เป็นเม็ดดำๆ นี่ ดูนั่งเรียบร้อย นั่งเรียบร้อย แต่เขาจะรู้นะ เขาจะไม่นั่งทับ เฮงๆ เขารู้เรื่องค่ะหนูอยากออกกล้องใช่ไหมลูก อยากออกกล้องใช่ไหม นี่แหละ สาเหตุที่หอมมันแตกกอ เขาอยากช่วยค่ะทุกคน เนี่ยปลูกหอมแบบนี้ง่าย ๆนะคะ ลองดู อันนี้เป็นเรียกว่าอะไรผักแป้นหรือ ขนมกุ้ยช่ายน่ะเขาใส่กุ้ยช่ายนะคะ เป็นกุ้ยช่ายที่เล็กเอามาปลูก จากต้นเล็กๆนะทุกคนกำลังเริ่มงาม เดี๋ยวมันจะแตกกอออกใหญ่มากแล้วเราก็ใช้ขยายไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า อย่าลืมไปทำนะทุกคน ปลูกไว้กินง่ายๆ ตามนี้เลยจ้า สวัสดีค่ะ